ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึง เกี่ยวกับเว็บขุด Bitcoin ฟรีนะครับ แต่พิเศษตรงที่ว่า เว็บพวกนี้ มันถอนไม่มีขั้นต่ำ นะครับ ถามว่าถอนไม่มีขั้นต่ำเนี่ยมันดียังไงก็คือว่า เหมือนแบบเราแบบ เล่น เหมือนกับเราได้เงินไวอะครับ เราได้เราได้ Bitcoin ไว แล้วก็มันจะมีกำลังใจในการเล่น นี่ครับ นี่คือ รายรายชื่อที่ผมเล่นมานะครับ ผมก็ถอนทุกวัน นะครับ ก็ คราวนี้จะมาแนะนำ นะครับ ตัวแรกก็คือเว็บนี้เลยครับ เว็บนี้ก็เคลมทุกห้านาทีครับ ได้ห้าสิบซาโตชิต่อห้า ห้านาทีนะครับ แล้วก็จะมีโบนัส ทุกๆเมื่ออ่าเคลมครบสิบ สิบสี่ครั้งนะครับ ก็จะมีโบนัสให้คูณสาม นะครับ แล้วโบนัสแต่ละวันเนี่ยเขาก็จะมี นะครับ นี่คือเวลา delay ครับ เขาจะมีโบนัสให้ อ่า มาเคลมครับ ง่ายๆครับ ทำเหมือน นี่เลย แบทแมน กรีนแลนเทิร์น แบทเกิร์ล ซูเปอร์แมน ครับ นี่คือแบทแมน นี่ครับ ก็จะบอกเลยว่าเรามีเท่าไหร่นะครับ สามารถถอนได้ทันทีนะครับ เดี๋ยวจะมาถอนพร้อมกันให้ดูนะครับ นี่ฮะ ถอนได้ทันที มันเหมือนกับว่าเราแบบ วันหนึ่งเรา สามารถทำได้ เอ่อ หนึ่งหมื่น Bitcoin ได้ง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็สามารถโอนเข้ามาที่ epay ได้เลยนะครับ ครับ อันนี้คือเว็บที่สองครับ ถอนไม่มีขั้นต่ำเหมือนกันครับ นี่ฮะ ผมมีอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ สามารถถอนได้เลยครับ ไม่ต้องรอ และอีกเว็บหนึ่งที่แถมไปนะครับ อันนี้มีขั้นต่ำครับ แต่ขั้นต่ำน้อยมากครับ พัน หนึ่งพันซาโตชิครับ สามารถถอนได้เลยครับ เว็บนี้ก็จะจ่ายทุกๆ เอ่อ ยี่สิบ นาทีนะครับ สองร้อยซาโตชินะฮะ นี่ฮะ สามารถจ่ายถอนผ่านทาง epay ได้ครับ วันนี้คราวนี้ก็จะมาถอนให้ดูนะฮะ อ่า เริ่มจากเว็บนี้เลยครับ ผมจะถอนแล้วฮะ นี่ครับ กดตรงนี้ครับ สองพันสามร้อยสี่สิบ โอเค มันก็จะบอกมา อ่ะ เราไปดูที่ Account epay ครับ นี่ไงครับ ขึ้นแล้วครับ โอนมา สองพันสามร้อยสี่สิบ นะฮะ เว็บต่อมาครับ เว็บนี้ครับ กดถอนฮะ นี่ครับ มาแล้วครับ เดี๋ยว refresh ดูนะฮะ นี่ครับ มาแล้วครับ แค่นี้ครับ ถอนไม่มีขั้นต่ำ คุณจะทำแบบมีกำลังใจนะฮะ แล้วก็หนึ่งหมื่นสามเนี่ย ผมทำอยู่สามวัน ผมก็ได้แล้ว อ่า แล้วเป็นช่วงที่ว่าผมไม่มีเวลาด้วยนะครับ ก็ทำเปิดนู่นเปิดนี่ อ้าว ว่างก็มากดมากด อ่า อยากได้ก็ถอนออกมา ถอนออกมา แล้วก็ ePay ถอนขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น ซาโตชินะครับ ไปที่กระเป๋า Bitcoin นะครับ ครับผม ขอบคุณมากครับ เว็บ Bitcoin ฟรี ถอน ไม่มีขั้นต่ำ ครับผม